สวัสดีค่ะ แม่แสบมาอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้แสบจะมาบอกต่อนะคะว่าวิธีการดองปูของแสบเป็นแบบไหนและแสบใส่อะไรบ้างนะคะ ขั้นตอนนี้แสบกำลังเลือกปูนะคะ ที่จะนำไปล้างทำความสะอาดนะคะ ทุกคน วิธีการล้างของแสบแสบจะใช้แปรงสีฟันที่เรายังไม่ได้ใช้นะคะ มาขัดถูบนตัวปูนะคะ ให้ปูของเรามีความสะอาดนะคะ นี่ตอนนี้แสบล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ปูสะอาดเรียบร้อยนะคะ ทุกคนพร้อมที่จะไปทำการดองกันเลยค่ะ วิธีการทำของแสบก็ง่าย ๆนะคะ เราจะรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนนี้แสบก็ตั้งหม้อน้ำนะคะสำหรับน้ำที่แสบใส่นะคะ ส่วนผสมก็จะเป็นน้ำปลา น้ำตาลทราย และน้ำตาลปี๊บนะคะ กะปริมาณดูนะคะว่าเราใช้ปูมากปูน้อยนะคะ รสชาติก็จะออกหวานนำเค็มตามนะคะ ทุกคน ตอนนี้แสบก็จะเคี่ยวน้ำไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าหากมีฟองนะคะ เราก็ซ้อนฟองออกทิ้งนะคะ ทุกคน ชิมรสชาติให้ถูกใจเราเลยนะคะ เพราะว่าแสบทำไม่มีอัตราส่วนนะคะ เวลาเราชิมรสชาติถูกใจเป็นอันใช้ได้นะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ หลังจากที่แสบตั้งน้ำนะคะ แสบจะทิ้งน้ำไว้ให้เย็นก่อนนะคะ พอน้ำเย็นแล้วนะคะ แสบก็จะมานำปูที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ภาชนะนะคะ แสบจะใช้เป็นหม้อนะคะ ทุกคนเพราะว่าตอนนี้ปูของเรายังไม่ตายนะคะ ใช้เป็นหม้อปูจะได้ไม่ตายออกมานะคะ เลือกปูเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปแสบก็จะใส่เป็นพริกขี้หนูนะคะ เป็นลูกโดดนะคะ ตามด้วยกระเทียมขิงนะคะ ใส่ลงไปนะคะให้มีความหอมนะคะ ทุกคนและพริกก็จะเป็นลูกโดดในเวลาที่เราทานนะคะ หลังจากนั้นแสบก็จะนำน้ำที่เคี่ยวเสร็จนะคะ ทิ้งไว้จนเย็นมาเทราดลงในภาชนะเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้ปูของเราก็กำลังดิ้นเลยนะคะ เพราะว่าโดนน้ำที่เราเคี่ยวไว้นะคะ เป็นน้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บนะคะ นี่ หลังจากที่แสบดองเสร็จนะคะ แสบก็จะตักใส่กล่องนะคะ ทุกคน แสบจะใช้เวลาประมาณ 2 วันนะคะ หลังจาก 2 วันแล้วแสบใส่กล่องนะคะ ก็จะนำเข้าช่องฟรีซเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าทิ้งไว้นานจะทำให้ปูของเรามีความเค็มมากกว่าเดิมนะคะ ตอนนี้แสบก็แพ็คเก็บไว้แล้วนะคะ ได้ 2 กล่องนะคะทุกคน และแสบก็เลือกไว้นะคะที่จะทำเมนูทานนะคะ ปูของเราน่าทานมากๆเลยนะคะ และนี่ก็เป็นเมนูที่แสบลองทำดูนะคะ แสบนำมาตำแตงนะคะ ทุกคน น่าทานมากๆเลยนะคะ มันปูไข่ปูเยอะมากเลยนะคะ นี่ยั่วๆเลยจ้า มาทานด้วยกันนะคะทุกคน วันนี้แสบทำ2เมนูนะคะ เป็นตำแตงและก็ยำปูนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ แสบอยากให้ทุกคนลองทำทานนะคะ วิธีการดองปูของแสบก็ง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้แสบก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าดีและถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้แสบด้วยนะคะ สวัสดี